สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคงทราบกันใช่ไหมว่าธุรกิจการบินเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่าธุรกิจการบินในประเทศไทยมีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ มีนักบินชาวเบลเยียม นายวันเดนโบรน นำเครื่องบินแบบ All Wheel Drive มาบินแสดงให้ประชาชนชมที่สนามม้าสัตว์ปทุม หลังจากที่คนไทยได้รับชมการบินของนักบินชาวเบลเยียม ทำให้พลเอกสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เสนาธิการทหารบก ได้ดำริการจัดตั้งหน่วยบินขึ้น พระองค์จึงทรงเลือกสามนักเรียนไทยไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส คือนายพันตรีหลวงศักดิ์สัญญาวุฒิ นายร้อยเอกหลวงอาวุธลิขิกร และนายร้อยโททิพย์เกตทัศน์ หลังจากนั้นประเทศไทยได้นำความรู้เรื่องการบินมาพัฒนาประเทศ เริ่มทดลองใช้เครื่องบินในการขนส่งไปรษณียภัณฑ์ เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นอกจากการขนส่งไปรษณียภัณฑ์แล้ว ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า กระทรวงคมนาคมได้ลงทุนจัดตั้งบริษัทเดินอากาศไทยขึ้น เพื่อให้บริการประชาชนในการขนส่งทางอากาศทั่วประเทศ และต่อมามีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นการบินไทยจำกัด ให้บริการเส้นทางบินภายในประเทศและระหว่างประเทศทั้งในทวีปเอเชีย ออสเตรเลีย ยุโรป และอเมริกาเหนือ เมื่อมีการขนส่งผู้โดยสารแบบพาณิชย์ จึงทำให้เกิดอุตสาหกรรมการบินเกิดขึ้น เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีสายการบินราคาประหยัดเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ให้บริการเที่ยวบินเส้นทางภายในประเทศระหว่างภูมิภาค ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของสายการบินที่มีตำแหน่งทางการตลาด เป็นสายการบินเติมเต็มช่องว่างระหว่างสายการบินต้นทุนต่ำ กับสายการบินบริการแบบครบวงจร ให้บริการเส้นทางบินภายในประเทศระหว่างภูมิภาค และเส้นทางบินระหว่างประเทศในทวีปเอเชีย ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นตระกูลของไวรัสที่ก่อให้เกิดอาการป่วยตั้งแต่โรคไข้หวัดธรรมดา และทำให้เกิดอาการป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจในคน สามารถแพร่จากคนสู่คนได้ องค์การอนามัยโลกระบุไว้ว่า ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาจะมีอาการเริ่มแรกคือ หนึ่ง มีอาการทั่วไป มีไข้ ไอแห้ง อ่อนเพลีย สอง อาการที่มักไม่พบบ่อย ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว ท้องเสีย ตาแดง สูญเสียความสามารถในการรับรสและดมกลิ่น มีผื่นขึ้นบนผิวหนัง และ สาม เป็นกลุ่มที่มีอาการรุนแรง หายใจลำบาก แน่นหน้าอก สูญเสียความสามารถในการพูดและเคลื่อนไหว วิธีการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า สามารถแบ่งออกเป็น เจ็ด ข้อหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ สอง รับประทานอาหารสุก สะอาด ใช้ช้อนกลาง สาม ล้างมือให้สม่ำเสมอด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ สี่ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่นผ้าเช็ดหน้าหรือแก้วน้ำ ห้า หลีกเลี่ยงการพบปะหรือใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการ ระยะ หนึ่ง เมตรหรือ สาม ฟุตขึ้นไป หก หลีกเลี่ยงในการเดินทางไปในพื้นที่แออัดหรือพื้นที่เสี่ยง และ เจ็ด งดสัมผัสตา จมูก ปาก ขณะที่ไม่ล้างมือ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออุตสาหกรรมการบิน ทำให้ ซี เอ เอ ที หรือสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย จึงได้ออกมาตรการการรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งหัวข้อที่เพื่อนๆควรทราบ หัวข้อแรกคือ ประกาศที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรไทย โดยใช้อากาศยาน คือเงื่อนไขและเงื่อนเวลาในการใช้ท่าอากาศยาน เพื่อทำการขึ้นลงของอากาศยาน ท่าอากาศยานที่เปิดให้อากาศยานขึ้นลงได้ ให้บริการเฉพาะการบินภายในประเทศ ตัวอย่างเช่น ท่าอากาศยานขอนแก่น ท่าอากาศยานที่เปิดให้อากาศยานขึ้นลงได้ ให้บริการการบินทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ตัวอย่างเช่น ท่าอากาศยานดอนเมือง และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นต้น ประกาศต่อไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับข้อเสนอแนะสำหรับอากาศยานทำการบินในเที่ยวบินระหว่างประเทศ ที่มีผู้โดยสารถ่ายลำหรือเปลี่ยนลำ ซึ่งประกาศนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอนุญาตให้อากาศยานทำการบินได้เฉพาะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเท่านั้น ผู้โดยสารต้นทางจะต้องมีเอกสารใบรับรองแพทย์ที่ยืนยันว่าไม่มีเชื้อ covid19 และกรมธรรม์ประกันภัยที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพและการรักษาพยาบาล โดยกำหนดพื้นที่เฉพาะสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ไม่ให้ออกนอกพื้นที่ที่กำหนด ผู้ดำเนินการเดินอากาศต้องจัดส่งแผนทำการบินที่มีผู้โดยสารถ่ายลำหรือเปลี่ยนลำมายังสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย และศูนย์ควบคุมปฏิบัติการเขตการบินล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนทำการบิน ประกาศสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย เรื่องเงื่อนไขในการอนุญาตให้อากาศยานทำการบินเข้าออกประเทศ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพื่อนๆควรทราบคือข้อ สาม ห้ามอากาศยานขนส่งบุคคลทำการบิน เข้ามายังท่าอากาศยานในประเทศไทย เว้นแต่เป็นกรณีใดกรณีหนึ่ง ตัวอย่างเช่น อากาศยานที่ใช้ในราชการหรือทางทหาร อากาศยานที่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการขนส่งเป็นต้น ประกาศหัวข้อที่สอง เกี่ยวข้องกับฝ่ายมาตรฐานผู้ประจำหน้าที่ และการออกใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในประกาศนี้ ผู้ถือใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่ ความหมายว่า ผู้ถือใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่ ที่ออกให้หรือได้รับการรับรองโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ตามประเภทของใบอนุญาต ระเบียบกพท ว่าด้วยข้อปฏิบัติในการรับวัคซีนป้องกันโรค covid สิบเก้า สำหรับผู้ถือใบอนุญาต ในข้อนี้กล่าวถึง ข้อ สี่ ผู้ถือใบอนุญาตประจำหน้าที่สามารถพิจารณารับวัคซีนเป็นไปตามความสมัครใจ โดยมิได้เป็นภาคบังคับ และข้อ ห้า ให้ผู้ถือใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่ที่สมัครใจเข้ารับวัคซีน ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติในการรับวัคซีนดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิจารณารับวัคซีน เฉพาะที่ได้รับการรับรองให้ผ่านการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทยเท่านั้น สอง หลังจากการได้รับวัคซีนในแต่ละครั้ง ให้ผู้ถือใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่ งดการปฏิบัติหน้าที่อย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อเฝ้าระวังอาการ อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น อุตสาหกรรมเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เมื่อเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้จำนวนผู้ใช้บริการลดน้อยลง เมื่อเทียบจากสถิติการท่องเที่ยวของสายการบินเมื่อปีก่อนๆ ผลกระทบที่แสดงออกมาให้เห็นชัดเจน คือจำนวนเที่ยวบินภายในประเทศ และเที่ยวบินระหว่างประเทศของสายการบินลดจำนวนลง วิธีการปรับตัวของสายการบินในสถานการณ์โควิด สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง เปิดเส้นทางภายในประเทศเพิ่มมากขึ้น สอง การปรับการบริการของสายการบินในช่วงโควิด เช่นการงดการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มระหว่างเที่ยวบิน โดยจะให้บริการอาหารและเครื่องดื่มแบบนำกลับบ้าน เมื่อถึงสถานีปลายทาง จำกัดจำนวนผู้โดยสารบนชัตเติลบัสไม่เกิน สามสิบ ท่านต่อเที่ยว ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อจุดสัมผัสต่างๆด้วยน้ำยาประสิทธิภาพสูง งดการให้บริการห้องรับรองชั่วคราว สาม สายการบินเปิดรับการขนส่งสินค้าทางอากาศ เช่นสินค้าประเภททั่วไป ของสด หรือผลไม้ตามฤดูกาล และสายการบินให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศแบบเช่าเหมาลำ ทั้งเส้นทางภายในประเทศ และเส้นทางระหว่างประเทศ สี่ การสร้างรายได้อื่นของสายการบิน เช่นการสร้างร้านค้าของสายการบินบนเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อหารายได้เสริมให้กับสายการบิน